สำหรับใครที่อยากจะทราบนะคะ ว่าตรงนั้นเป็นอะไรยังไง
คนที่ใส่ใจ
คือฉันจะไปนั่งใส่บาร์ทำไมตรงที่มีสปอตไลท์ส่องอยู่
เออ
คือแบบแล้วคนก็บอกว่า โห สมัยตั้งแต่แบบนู่นนี่นั่นอ๋อเป็นคนแบบนี้เองเหรอบอกเดี๋ยวนะ ไอ้พวกที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คอมเมนต์
ไอ้พวกที่มาคอมเมนต์อะไรเงี้ย
เออ
ไอ้พวกที่มีตรรกะแบบนี้หรือว่าไอ้พวกที่อยู่ในโซนของไอ้พวก ถ้าใช้คำภาษาดูไอ้พวกเลี่ยนงูนอ่ะเนาะ
เออ
มันก็จะแบบ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้พูดเป็นตัว
พวกมีอารมณ์พวกมีอารมณ์
เออพวกแบบพวกหมกมุ่นหมกมุ่น
เออบอกมูด
ไอ้พวกหมกมุ่นอ่ะ
เอออันนี้ดีกว่า
แหม ไอ้พวกหมกมุ่นอ่ะมันได้โอกาสพิมพ์มันก็จะพิมพ์
อืมเออ
มันก็หนูก็เลยรู้สึกว่า สมองก็อยู่นี่
อืม
ตาก็อยู่นี่ทำไมถึงคิดได้แต่อะไรอยู่ข้างล่างหมดเลย
อืม เออ
ไม่ขึ้นสูงสักทีสมองก็มีทำไมไม่ขึ้นสูงเลย
เออ
อืม
ไอ้ด่าเขาใช่ไหมอย่ามามองทางนี้เยอะ
เราเห็นภาพนี้จาก
ไม่ด่าหรอกหนูก็ชื่นชมนะเขาก็เก่งนะก็ถือว่าเป็นการใช้
เออ
AI ที่เหมือนมากๆเลย
แต่มันผิดทางไงผิด
มัน มัน
แต่ไม่ใช่อะไร ทำเล็กไปหรือเปล่าคะเนี่ย
คืออันนี้คือเพิ่งโดนเลยหรือว่าโดนมานานแล้วโบ
ทำ
จริงๆมันก็โดนมาหลายครั้งแล้วค่ะแต่ว่าครั้งนี้คอมเมนต์มันเริ่มแบบว่าเกินเหตุไปนิดนึงเริ่มแบบว่าคิดไปเองเริ่มไปแบบ
เออเออ
มันเกินเลยอ่ะ
เขาทำหลายภาพไหมที่เราเห็นที่เราไป
เออ
เจอ
หนูว่าส่วนตัวหนูเพิ่งเห็น ภาพนี้ครั้งแรกแต่ว่าอันอื่นจะเป็นแบบว่าคลิปแล้วก็เอามาบอกมาพูดประมาณว่าแบบโอ้ยวาสนาคนนั้นวาสนาคนนี้
อา
เออ่
ขาวเนาะเนียนเนาะ
อืม
เออ
ว้าวโหบุญพา แม่ให้มา
เออ
เนาะ
บอกว่าเห็นตลอดพวกนี้
คือแรกๆหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะหนูก็แค่รู้สึกว่ามันก็จริงที่เขาพูดเพราะว่าเราก็สวยเชียร์ฟ้าจริง
ไหนบอกจริงจัง
ๆก็จริงจังแต่ก็รู้สึกว่าก็คือถ้าจะพูดเกินไปขนาดนี้คืออย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่หนูมี แม่พี่ก็มีเหมือนกัน
แต่ภาพนี้ใครส่งมาให้อะครับหรือว่ารู้ข่าวมาจากไหน
เรา
คือคนใกล้ตัวแหละเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคอมเมนต์เริ่มแบบเกินเลยไปแล้วใช่
มันคุกคามเกินไปแล้วเออ
ก็คือของแบบนี้ก็ควรจะต้องกลายเป็นตังค์บ้าง
อ่า
ช่วงนี้เราจะได้ไปบินต่อจะได้ไปต่อยอดกันมีตังค์เพิ่ม
อ่า อ๋อจะเป็นค่าตั๋วเครื่อง
อันนี้คือเราได้
ณตอนนี้คือเราดำเนินการ
บิน
ดำเนินการไปคนทำ
แล้ว
เจอแน่
อ่า
ไอ้พวกพิมพ์เก่ง
อ่า
อันนี้คือฟ้องไปกี่คนดำเนินคดี
แคปไปหมดไหม
เขาไม่กี่
ไปกี่คน กี่ account
จริงๆอะเท่าที่ทำได้เนาะเท่าที่ทำได้เพราะว่าเงินชั่วเนี่ยก็ควรจะเอาเงินตรงเนี้ยไปช้อปปิ้ง
อืม เออ อ่า
อุ๊ยอยากซื้ออะไรดีนะ
อ่า
เออไม่แต่ก่อนนี้
อันนี้คือโบจะฟ้องคนตัดโบจะฟ้องคนตัดต่อภาพ
ไม่ไม่
หรือว่าคนโพสต์
คนคอมเมนต์คนแชร์คนยังไงบ้างคะฟ้องใครบ้าง
จริงๆถ้าทำได้ก็อยากทำหมดเพราะว่า ก็ควรจะมีสติในการคอมเมนต์มากขึ้น ไม่ใช่ว่าจะใช้ส่วนล่างคิดอย่างเดียว
อืม เออ
เลือดอาจจะลืมไปเลี้ยงสมองอาจจะไปเลี้ยงช่วงย่างเยอะเกินไปนิดนึง
เออ
ก็เลยรู้สึกว่า
ช่วงล่าง คนอีสาน
แหม่แล้วค่ะคนอีสาน
เออ
สาร
เจ้า
อันนี้จะจริงจังกันกี่โมงเนี่ย
จริงจังอยู่
อ่า
สัมภาษณ์อาจจะดูไม่จริงจังแต่ที่ในศาลเรียบร้อยละ
อ่า
คือยื่นฟ้องไปแล้ว
ยื่นฟ้องไปแล้วเดี๋ยวทางพี่ๆทีมไอทีที่เป็นคุณตำรวจสุดหล่อทั้งหลายนั่นแหละนะคะก็น่าจะได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วน่าเจอไอ้พวก
อ่า อันนี้
กี่คนนะคะโบ
ลุงโรคจิตนั้นกันเยอะเลย
ที่ list ไว้ที่แบบจะฟ้องมีกี่คน
พี่มองเท่าไหร่ดีคะ
เอาให้พวกเขาแบบสะดุ้งไปเลย
หนูว่าคนละแสนน้อยไป
มูลค่าเมลดาไม่ใช่เท่านี้นะคะ
แล้วโบได้เท่าไหร่
ใช
เวลาดาได้เท่าไหร่
่
50
โห จมูกที่ทำมา
อ่า
คำนวณเป็นงั้นได้เหรอ
ดังที่แบบแก้มา
เออ
จากตกเตียงแล้วงัดขึ้นมาให้ใหม่ก็ โหหรือว่าคนละล้านไปเลยให้มันจบ
อะไรไม่กลัวเหรอว่าเขาจะไม่มีเงินจ่าย
เอ้าตอนทำไม่คิด
อ่า
ตอนจะโดนไม่มีตังค์เหรอคะ
อืม
so sad
หลายหลายๆเคสเขาจะมาร้องไห้นะเสียใจแล้วใจอ่อนไหมถ้าเห็นแบบนั้นอ่ะ
ไม่รับเป็นคำขอโทษใช่ไหม
กระเช้าเอาแม้กระชงกระเช้า
ไหว้สวยๆได้ไหมไหว้
เออเขาจะแบบ บีบน้ำตรงน้ำตาแล้วนะ
ปกติก็ไหว้พระอยู่แล้ว
อ่า
ไม่ต้องมาไหว้หนูหรอกค่ะพี่
อ่า
กระชงกระเช้าก็มีช่วงนี้ยังไม่ป่วยไม่อยากได้แต่ว่า
<laughs>
ถ้าเขาร้องไห้ก็จะขอยืนดูแล้วก็ชื่นชมสักนิดนึง
อ่า
เพราะคนที่เจ็บไม่ใช่พี่ค่ะ
โอ้
โบอันนี้เรียกว่าล้างบางไหมเพราะว่าก่อนนี้ไม่ค่อยเห็นโบแบบฟ้องใครจัดการอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ค่อยเห็นโบแบบเวอร์ชันนี้เลย
ก็คือเมื่อก่อนนะอาจจะคิดว่าถ้าพวกพี่แบบเลี่ยนงูนก็อาจจะเข้าห้องน้ำไปซะให้มันจบแต่อันเนี้ยหนูรู้สึกว่ามันไม่จบ
อืม
คือ พวกเองพูดกันได้ฉันก็จัดการได้เหมือนกัน อย่าเพิ่งรีบลบนะจ๊ะไอ้พวกคลิปที่มันมีนมเนมของฉันไว้อยู่เนี่ยที่เอาไปว้าวไปหูกันน่ะ
แสดงว่าหลายคนใช่ไหมโบที่
หรอ
list ไว้ที่เราจะฟ้องหลักสิบได้ไหมหลักสิบคนได้ไหม
เยอะค่ะหนูว่ารอบนี้หนูซื้อบ้านได้เลยอะ
โอ้
อุ้ย
อะไรคือ
กะรวย
500 ล้าน อะไรคือจุดแตกหักที่ทำให้โบรู้สึกว่าแบบต้องดำเนินกับ
รวยรอบนี้แหละ
ที่มันมาแตะเราแล้วทำให้รู้สึกว่า
เคสนี้แล้ว เพราะปกติคุณใจดีตลอดเลยอะ
ฉันต้องลุยแล้ว
คือเราอะใจดีมาตลอดแหละค่ะแล้วก็เข้าใจด้วยว่ามันเป็นเรื่องปกติของการที่คนจะเห็นว่าเราเป็นวัตถุทางเพศ
อืม
เราเลยรู้สึกว่าสิ่งนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครก็ตามไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามคือเขาสวยในแบบของเขาเองอย่ามาเลี่ยนมูนกัน
อืม
คือเก็บไว้ในใจได้ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ไม่จำเป็นต้องปรับอากาศเพราะว่ามันไม่ดีกับตัวเราด้วยหนึ่ง
อืม
ตัวเขาเองก็ไม่ได้ดูดีขึ้นด้วย
อืม
อืม
มันดูแบบ ไม่เจริญ
อ่
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าต้องเจออะไรแบบนี้บ้างอย่ามา
า
เล่นกับ สิ่งที่เขาเกิดมาแบบนี้
อ่า
มันเป็นสิ่งที่เขามีอยู่กับตัวอยู่แล้วอะรู้สึกว่า ต้องโดนบ้างแหละ